โทษ Share screen yeah โอเค come on อันนี้ทีนี้มาดูศาสนา อันนี้พอเข้าใจเนาะเรื่องศีลมิซาไม่ต้องเล่าเนาะ
ครับ
แล้วก็ ศาสนาอิสลามมีหลักสำคัญหลักธรรมสำคัญคือหลักปฏิบัติ5ประการ สิ่งที่เขาต้องทำ5ประการ ก็เป็นอะไร ปลอบ
สิน
เขาเรียกเหมือนศีลห้าเนาะ ปลอบ
ครับ
ของเขาจะเป็นหลักที่แบบต้องทำตาม นะปลอบ มีอะไรปลอบ ก็เป็นปอแรกเป็นปฏิญาณตนนะเหมือนการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
ครับ
ปฏิญาณตนว่าฉันเป็นมุสลิมฉันต้องทำตัวอย่างนี้ฉันต้องอย่างนี้แล้วก็ต่อมาคือละหมาดละหมาดก็มาจากคำว่า นมัส นมัสเตนมัสการนี่แหละ แปลว่านอบน้อม นมัสนมัส ซึ่งต้องทำ5เวลาเนาะทำให้ระลึกถึงพระเจ้าอยู่ตลอดแล้วอก็คือถือศีลอดเนี่ยเป็นเดือนรอมฎอนเนี่ยที่เพิ่งออกรอมฎอนไปแล้วก็มี
อืม
บริจาคสกาด บริจาคสกาด สกาดเนี่ยเรารู้สึกมันเหมือน concept ของสหกรณ์
ครับ
สหกรณ์เป็นไง สหกรณ์
ก็ซื้อของ
ซื้อของแล้วมีปันผลใช่ไหมแต่นี้
ครับครับ
เขาเลยต้องมีธนาคารอิสลามโดยเฉพาะส่วนหนึ่งก็คือ คนอิสลามห้ามเป็นหนี้
อ๋อ
ห้ามเป็นหนี้ห้ามแบบไปแต่ปัจจุบันนี้เขาก็ทำกันหมดแล้วนะซื้อบัตรเครดิตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ประเทศไทยอย่างโดยเฉพาะมาบุญครองตรงเนี้ย แถวตรงแขกขาว แขกที่เป็นเอเชียกลางเนี่ยมาเมืองไทยเยอะมาก แล้วก็เขาก็จะมาซื้อเงินสด อย่างเดียวเพราะส่วนใหญ่เขาเป็นมุสลิม นะทีนี้ไอการบริจาคสกาดนี้ก็จะเก็บไว้ประมาณ 2.5% ของเงินของรายรับทั้งหมดเพื่อบริจาคให้กับผู้ที่ยากไร้ เห็นไหมมันมีระบบที่แบบมันเริ่มเป็น modern ขึ้นมาแล้วอะ ระบบจัดการเนื่องจากว่าประเทศที่นับถืออิสลามส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณที่แร้นแค้นใช่ไหม
ครับ
เป็นทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาต้องช่วยกันดูแลแล้วมีความเป็นลักษณะของรัฐสวัสดิการนะสุดท้ายคือพิธีฮัจญ์
ครับ
นะ พิธีฮัจญ์เนี่ยเขาจะไป เดินรอบเดินแค่3รอบเนี่ยนะแต่แบบเนื่องจากคนใหญ่มากเนาะคนที่อยู่วงในก็เป็นแบบชั้นสูงมากแล้วก็จะเดินไม่กี่รอบเดิน3รอบแบบเดินระยะทางไม่ไกลแต่คนที่อยู่วงนอกๆเนี่ย <laughs> เดินเป็น10 กิโลยัง
โอ้โห
ไม่สุดรอบหนึ่งเลย เออ
โห
นั่นแหละก็เลยมีการเหยียบกันตายกันอะไรแบบเยอะแยะในการทำพิธีฮัจญ์นะซึ่งข้างในก็ไม่มีอะไรนะเป็นหินกาบาช นะหินกาบาชเนี่ย
อืม มันเป็นยังไงพี่
มันเป็นหินดินสีดำๆสีดำๆสี่เหลี่ยมเฉยๆ เอ
อ้าว
อ ก็คนไปเดินวนรอบหิน ศักดิ์สิทธิ์อันนั้นนะ เหมือนมันเป็นเขาบอกว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบ
โอ้
หินแห่ง การ ระลึกถึงพระเจ้าซึ่งแต่จริงๆมีการเปิดเผยมาว่ามันจะมีประตูช่องหนึ่งที่มันทำลักษณะคล้ายกับพีระมิดของอียิปต์ คือมันจะมีประตูช่องหนึ่ง
ครับ
ที่สามารถเข้าได้แต่เนื่องจากว่าไม่มีใครเข้าแล้วข้างในก็มืดดำ อันนี้คือเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะว่าอะไรยังไงแต่แบบ คนข้างนอกก็จะเห็นว่ามันเป็นหินธรรมดาหินสีดำ แบบ
ครับ
เฉยๆนะโอเค อ่ะเพราะเราก็ไม่เคยไปนี่เขาก็เพิ่งทำพิธีฮัจญ์อะไรกันเสร็จนี่แหละ นี่ก็จะตามตกลงคือ ด้วยความที่สอนมหาลัยศาสนาเนาะก็ต้องตามรู้อะไรพวกเนี้ยนะว่าเขาทำอะไรกันแล้วสิ่งสำคัญคือเมื่อเรารู้วัฒนธรรมอื่น เราจะไม่ไปทำ อะไรที่แบบ คือสิ่งเนี้ยเราจะรู้ว่าข้อจำกัดของเขามันคืออะไรมันจะทำให้เราสื่อสารกับคนนั้นได้ ดีขึ้นนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่มัน เราควรจะเคารพในความหลากหลายของคนแต่ประเทศของเราอ่ะด้วยความเป็นพุทธเนาะเขาก็จะยกพุทธศาสนาเป็นสำคัญก่อนแล้วก็จะเคลมว่า เนี่ย แล้วก็ยังไม่เกิดความเข้าใจว่าเวลาที่เราทำเป็น รัฐสวัสดิการที่ เขาเรียกว่า secular state ที่จะมีคนที่นับถือศาสนาพุทธเสียคือในต่างประเทศอะตอนที่แบบ
ครับ
อิตาลีประกาศว่า ให้ศาสนาพุทธ เป็นหนึ่งในศาสนาสำคัญ ในรัฐธรรมนูญของอิตาลี นั่นหมายความว่าเมื่อเขาประกาศแบบนี้แล้วคนที่นับถือศาสนานั้นๆจะต้องเสียภาษีเพิ่ม เพราะเขาจะมีส่วนที่มีการที่ให้หรือบำรุงสิ่งที่เป็น ศาสนาศาสนูปถัมภ์อ่ะ เพราะเขาไม่ได้มีองค์ศาสนูปถัมภ์เป็นกษัตริย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มี ดังนั้นอ่ะ เงินจะมาจากไหนล่ะก็ต้องมาจากภาษี นะ แต่ของเราอ่ะก็ยังไงก็เสียภาษีอยู่แล้วแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งมาให้ นะมาเพื่อการบำรุงศาสนาอย่างมหาลัยที่เราสอนอ่ะ มัน เป็นมหาลัยสงฆ์เนาะแต่อยู่นอก อยู่เขาเรียกว่า มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มันก็จะ มีเงินที่ support ทั้งของ ในส่วนของราชการแล้วก็ส่วนอื่นที่เป็นการบริจาค
ครับ
คนก็ชอบทำบุญไง ก็บริจาคเยอะแยะมากมายแล้วก็มีทุนของจากสมเด็จพระสังฆราช จากในหลวงอะไรแบบนี้มาให้อีกซึ่งแบบ สาขาที่เราสอนคือบาลีสันสกฤตน่ะ มีพระเรียนอยู่แค่รูปเดียวก็ยังอยู่รอดได้
โอ้โห
<laughs> คือ เพราะงบประมาณมันยังไงก็มีแต่ถ้าเป็นมหาลัยเอกชนปั๊บ ถ้ามีรูปเดียวต้องปิดหลักสูตรทันที
ครับ
ถ้ามีคนเดียวแต่เนี้ยอยู่ได้ด้วยการมีองค์ศาสนูปถัมภ์อ่ะโอเค อันนี้ ก็คือปอมาจาก ปฏิญาณตนลอ ละหมาด
ละหมาด
อ
อ๋ออด
คือถือศีลอดเนี่ย
ครับ
บอ
บริจาคฉกาจ
แล้วก็ โอ้ยออกเสียงชกาดถูกต้องด้วยนะ
ฮอ
แล้วก็ฮอฮอไม่ใช่ชอ
ฮัด
ฮัจเนี่ยปลอบก็จำแบบนี้เนาะ ง่ายดี โอเค ต่อมาทีนี้หลักศรัทธา6ประการอันนี้เป็นศาสนาเป็นหลักสำคัญในการ ในความเชื่อของเขาเขาต้องเชื่อ6อย่างนี้ นะ นั่นคือ ทูตทูตอันอันวันกดนะทูตทูตอันอันวันกดนะ เรานี่คือสูตรแหละเวลาจำเราจำย่อๆเนาะทูตทูตอันอันวันกดทูตแรกคือเทวทูต
ครับ
เทวทูตก็คือคนที่เอาพระวรสารของพระเจ้าเนี่ยมา คำพูดของพระเจ้าอ่ะมาถ่ายทอดให้ฟัง นะมาถ่ายทอดให้ศาสนทูตก็คือนบีฟัง นะ
ครับ
คนนี้จะมาเขาเรียกว่ามาลาอิกะนะมาลาอิกะ อย่างในศาสนาคริสต์เนี่ยมันก็จะมี2ช่วงมี Old Testament กับ New Testament ก็จะมีแบบ ช่วงที่เปลี่ยนผ่านจากโมเสสมาเป็นเยซูอ่ะพระเยซูก็จะมีหลายช่วงที่แบบคำสอนมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็จะเพิ่มเติมอะไรมาเนาะแล้วก็ ทูตต่อมาก็คือศาสนทูตอันแรกก็คืออัลเลาะห์ พระอัลลอฮ์ เนี่ยอัลลอฮ์
อัลลอฮุ
อัลลอฮ์ อัลลอฮ์
ครับ
เนี่ยเขาคือภาษาแถบเนี้ย เขาจะเขียนแต่พยัญชนะนะไม่มีสระ เวลาเขียนอัลเลาะห์ก็คืออลหอสามตัวแค่นี้อลหออลหอก็เลยออกเสียงเป็นอัลลอฮ์ อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็
ครับ
อัลกุรอานอัลกุรอาน อัลกุรอานอัลกุรอานก็คือการอ่านแปลว่าการอ่านสิ่งที่เอาไว้อ่านนะคือเวลาเขาสวดอะไรแบบนี้ต้องเปิดคัมภีร์นะ ตอนที่ เป็นพระ ตอนบวชเป็นพระแรกๆก็ เวลาเทศน์จะต้องถือคัมภีร์ถือใบลานเสมอ นะเพราะว่า
ครับ
ถือว่า เราเป็นผู้ที่เรียนรู้ใหม่เราต้องเอาคำพูดเป๊ะๆจากตรงนั้นแต่ในขณะที่ ถ้าเป็นพระอาวุโสแล้วท่านก็พูดไปของท่านได้เลยเนาะเทศปกติได้เลยทีนี้ ในศาสนา คริสต์นิกาย โปรเตสแตนต์ เวลาไปร้องเพลงในโบสถ์เนี่ยเราก็จะมีเพลง มีบทเพลงมีบทสวดอะไรแบบนี้แล้วก็ บางทีร้องอันเนี้ย Freude schön เคยได้ยินเพลงนี้ไหมแอบถาม
ครับ
มันจะเป็นเพลง
ไม่เคย
นะเดี๋ยวพอร้องไปอีกสักพักหนึ่งจะจำได้ มันใช้ในรายการอะไรสักอย่างหนึ่ง Freude schöne Götterfunken, Tochter aus Elysium, bin betreten Feuertum, himmlisch der Heiligtum. Deine Sauber wie der Hand wieder, was die modersten Gottheit alle Menschen werden Brüder, wo dein saute Flüge weit.
อืมคุณท่อนหลังๆเริ่มคุณ
เออ คุ้นนะ
ครับ
รายการเกี่ยวกับฟุตบอลอ่ะ
ครับ
ใช้เป็นเพลงของ
คุณเริ่มคุณ
บุนเดสลีกาหรือเปล่า ไม่รู้ เพลงของสมาพันธ์หนึ่ง ในฟุตบอลนี่แหละ เขาเรียก
ผมไม่ค่อยดูบอลนะดิ
เหรอจริงเหรออ้าวไม่รู้เออเนี่ยเดี๋ยววันหลังถ้าได้ยินเดี๋ยวบันทึกไว้
ได้ได้
<laughs> โอเคมันคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ อันนี้มันมีประวัติเยอะแยะมากมายเนาะจริงๆมันคือ Symphony Number 9ของบีโธเฟน
ครับ
Symphony Number 9ของบีโธเฟนเนี่ยตอนที่แบบบีโธเฟน ทำเนี่ยก็ คนก็บอกบ้าหรือเปล่าซิมโฟนีมีร้องเพลงด้วยมีคอรัสด้วย
ครับ
แล้วก็มี4 movement ยาวประมาณชั่วโมงกว่า ซึ่งเพลงหนึ่งเพลงเขาต้องแบบนี้นะเป็น4 movement แล้วก็ บีโธเฟนแต่งตอนที่หูหนวกสนิทแล้วอ่ะ
อืม
แล้วแต่งได้ไงเพราะฉะนั้นมันจะมีท่อนที่แบบ เสียงสูงมากคนผู้หญิงคนไหนที่แบบ จะเสียงสูงได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นเพลงที่ร้องยากมากเพลงนี้ แต่ทีนี้เพลงนี้เอามาใช้ในครั้งหนึ่งที่เป็นแบบ กลุ่มพันธมิตร นี่ กลุ่มที่เป็นเยอรมันในสงครามโลกอ่ะกลุ่มที่เป็นเยอรมันเป็นอักษะไหม
อืม
อักษะไม่ใช่พันธมิตรกลุ่มเยอรมันกลุ่ม ญี่ปุ่น รัสเซีย กลุ่มเนี้ย
ครับ
กลุ่มที่ตรงข้ามสหรัฐอ่ะ
ครับ
สหรัฐอังกฤษนะ
ครับผม
กลุ่มนี้ เขาใช้เพลงนี้เพื่อแสดงถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังนั้นแบบในเทศกาล ในตอนโน้นอ่ะมันฉลอง ความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น300ปี ญี่ปุ่นมันมีมานานแล้วเนาะ มาไทยมานาน
ครับ
มีหมู่บ้านญี่ปุ่นในอะไรนะ ในอยุธยาอยู่ นั่นแหละ ฉลอง300ก็เลยร้องเพลงนี้เพื่อเป็นงานเฉลิมฉลองแล้วก็มีชาวญี่ปุ่นมาร้องด้วยเขาก็จะมีการจัดยิ่งใหญ่มากมีครั้งหนึ่งที่แบบ
ครับ
คนร้องในญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ10,000 คนร้องเพลงนี้ ยิ่งใหญ่ Freude Freude ก็คือเพื่อน Freude เป็นภาษาเยอรมัน Freude schöne Götterfunke Tochter aus Elysium Bin betreten Feuertum himmlisch der Heiligtum Deine Sau เนี่ยเล่าไปก็จะไปเยอะแยะมากมายโอเคต่อมาวันที่สำคัญคือวันกิยามะ วันกิยามะก็คือ
ครับ
วันที่กินยาม้า
<laughs>
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะมีแต่ยาบ้าวันกินยาม้าก็คือวันที่ต้องโดนพิพากษา ว่าเฮ้ยกินยาม้ามาใช่ไหม มึงจะไปไหนมึงต้องตกนรกอย่างเงี้ย <laughs> นะ คือจะได้ไปอยู่ในโลกของพระเจ้าหรือเปล่าเนี่ยดังนั้นก็ เป็นอย่างนี้แล้วก็กฎคือกฎสภาวะพระเจ้าโอเค นี่ก็เรียบร้อยทีนี้เสริม เคยสงสัยไหมว่า อ้าวทำไมเรียกศาสนาพราหมณ์ฮินดู เนาะ
ครับ
เนี่ยมันจะมีช่วงที่เรียกว่าเป็นยุคพระเวทเนี่ยศาสนาเนี่ยอาจจะไม่เรียกว่าพระเวทอาจจะไม่เรียกว่าศาสนาเนาะแต่จะเรียกเป็นเวทเวทแปลว่าความรู้ นะก็จะมีเวทสำคัญ คัมภีร์พระเวทสำคัญก็จะมี ฤคเวทนะ
อืม
ยชุร เดี๋ยว สามเวท ช่างมันเถอะมันมีเวทอะไรบ้างสำคัญคือฤคเวทนะ
ครับ
ฤคเวทฤคเวทเนี่ย จะอยู่ในช่วง 1,000 ถึง 100 ปีก่อนพุทธกาลหมายความว่า 3,000 ปีเป็นอย่างน้อยโอเคไหม
ครับ
เข้าใจไหมเวลามันเป็นแบบเนี้ยก่อนพุทธกาลก็คือตอนนี้มัน2565เราก็บวกไป
ครับ
1,000 ก็เป็น 3,500 ใช่ไหม
ครับ
ก็ 3,500 ปีมาแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงนี้ต่อมาประมาณ100 ปีก่อนพุทธกาล ก็คือช่วงพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วงที่พระพุทธเจ้ามีอายุมี ช่วงนั้นเจริญมากหลายอย่างนะก็เป็นยุคที่เป็นศาสนาพราหมณ์ละ นะศาสนาพราหมณ์ ซึ่ง ก็จะนับถือเริ่มนับถือพระศิวะพระ ยุคพระเวทเนี่ยยังไม่นับถือพระศิวะพระนารายณ์นะ ยังจะเป็นแบบ พระอินทร์เป็นใหญ่อยู่ นะช่วงนั้นพระอินทร์คือเทพแห่งฝนน่ะนะแล้วก็ พราหมณ์เนี่ยเริ่มมีพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมละนะเพราะคำว่าพราหมณ์เนี่ยก็มาจากพรหมเนาะ แล้วก็
ครับ
ต่อมา ประมาณพุทธศักราชที่700ศตวรรษที่7ศตวรรษที่7ก็เริ่มเป็นฮินดูนะเริ่มเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็จะมีลัทธิศักติมีอะไรเยอะแยะมากมายนะโอเคประมาณนี้ นะต่อมา พอแบ่งยุคสมัยนี่ไงมันจะมียุคอริยกะเดี๋ยวช่างมันเถอะข้ามไป นะ ก็เวลาเขาแบ่งยุคสมัยเหล่านี้ก็จะแบ่งตามศาสนาใช่ไหมแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์
ครับ
BE คือพุทธศาสตร์พุทธศักราช มีประเทศไทยประเทศเดียวมั้ง ใน โลกที่ใช้พุทธศักราชที่ เราจะปีของเราจะน้อยกว่าเขา1ปีอ่ะแต่ถ้า แต่เดิมเนี่ย เขมรลาวพอเริ่มเข้าพรรษาปั๊บเขาจะเปลี่ยนปีใหม่ ตอนนี้เขาจะเป็น 2566 อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ใช่เข้าพรรษาวิสาขะ แล้วก็ ศรีลังกาเนี่ยก็คือ 2566 เหมือนกัน เนี่ยแล้วก็ฮิชเราะ แปลว่าเป็นปีที่ เขาเดินทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอ่ะเราจำไม่ได้เหมือนกันแต่ก่อนคริสต์ศักราชเนี่ยใช้ AD นะ Anno Domini Anno แปลว่าปี Domini แปลว่าพระเจ้าเนี่ยอันนี้ Anno Domini แล้วก็ CE ปัจจุบันนี้เรียก ศักราชสากลนะ Common Era โอเค Common Era <laughs> จำแบบนี้ Common Era นะมานะทีนี้มาดูข้อสอบของเรา ในเรือนี่ปริ้นเสร็จหมดยัง
น่าจะหมดแล้วนะ
เหรอ
อันที่มันเป็นข้างหน้ามันเขียนว่าสังคมฮาฮีใช่ไหมครับ
งั้นเดี๋ยว
ถ้าเป็นชุดนี้ก็ครบแต่ถ้าเป็นชุด ของอากาศน่าจะไม่ครบ
เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามันยังไง ทีนี้มาถึงเลือกตั้ง จะดูว่า ข้อสอบเขายังไง ถ้าหลังๆก็จะมีเรื่อง ตึงตึง มันก็คือเรารู้สึกว่ามันละเอียดไปโดยที่ บางอันมันก็ ไม่ได้ออกหรอก <laughs> ก็เลยแบบไม่เอาละ อันนี้หาแบบหยาบๆ ก็ไม่เอา โอเคมาดูชุดนี้แหละ ศาสนาเนาะ สังคมศึกษา จริงๆมันมีของม.3 ก็มี อ่ะโอเค view จะทำก่อนไหม จะลองทำก่อนไหม
เมื่อกี่ข้อ
แป๊บนึง
ได้ผมได้หมดเลย
โอเคงั้น แต่เดี๋ยวมันก็ตัดละโอเค go and then อ่ะการสารภาพบาปในศาสนาคริสต์มีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร ถูกต้องเพื่อ เริ่มต้น ทำความดีคือสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องยอมรับความผิดของตัวเอง นะ ใช่ไหมคือแบบ
ครับ
การที่แบบ การยอมรับนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเริ่มต้นทำความดี เห็นด้วยไหมเพราะว่าถ้าเฮ้ย
เห็นด้วย
ตราบใดก็ตามที่แบบเราไม่รู้ว่าเราทำผิดอ่ะ เราก็จะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าถูกปะ
ใช่ครับ
ดังนั้นน่ะมันก็คือการยอมรับตัวเองมันไม่ได้เป็นการสารภาพบาปเป็นการล้างบาปอ่ะไม่ใช่ ถูกไหม มันไม่สามารถล้างได้บาปนั้นมันมีอยู่แล้วแต่มันยอมรับว่าฉันทำผิดนะโอเค
ครับ
ส่วนใกล้ชิดศาสนาเนี่ยไม่เกี่ยวไปหาบาทหลวงบ่อยๆ <laughs> เพื่อให้เราสบายใจเมื่อเผลอทำความผิดลงไปอันนี้ความผิดตรงนี้ไม่ได้เฉพาะเผลอเนาะตั้งใจก็ได้นะแต่ยอมรับตัวเองทรงรักมนุษย์และพร้อมให้อภัย ก็ไม่เชิงนะต่อมาเพื่อให้ได้รับการโปรดปรานและหลังจากสารภาพผิด สำคัญที่สุดคือข้อ3คือข้ออื่นก็ไม่ได้ผิดนะข้อ4ข้อ5อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ได้ผิดอย่างจังต่อมาความเชื่อข้อใดคือความแตกต่างระหว่างศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาพุทธ อันนี้ไม่ได้พูด ตอบเลย
ตอบสาม
3อำนาจมีอำนาจสูงสุดที่ไม่ใช่พระเจ้า แตกต่างเนาะโอเคชีวิตหลังตายมีได้หลายชาติถูกอันนี้มีสังสารวัฏเหมือนกันหลุดพ้นจากทุกข์คือเป้าหมายของชีวิตทั้งสองอันคือการหลุดพ้นการไปอยู่ในภาวะพระเจ้าก็เป็นการหลุดพ้นความทุกข์โมกขะก็แปลว่าหลุดพ้นนะคือคำว่าวิมุตติในบาลี
ครับ
อำนาจสูงสุดที่ไม่ใช่พระเจ้าถูกต้องเพราะว่าอันนี้เป็นเทวนิยมส่วนอันนี้ไม่เป็นเทวนิยมเนาะ
เป็นเทวนิยมครับใช่ครับ
เออ โอเค อ่ะ ตอบข้อ3ถูกต้องเอาไป เอา เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ ไม่เคลียร์ให้เราเว้ย <laughs> ทำไมวะ เคลียร์ เคลียร์คือแบบยิงนี่ใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs> ฮะ
ใช่ไหมเวลาเขาบอกเคลียร์
เลีย
ใช่ไหม เลียหรือเคลียร์เราได้ยินแบบ เวลาที่อ้าวเฮ้ยทำไมมันลบไม่ได้ เฮ้ย อ่ะช่างมาเถอะ <laughs> สกาดในศาสนาอิสลามตรงกับข้อใด
ห้า
ห้าคือสลัด ตามสภาพสอนให้เคารพพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวไม่เกี่ยวเนาะทำละหมาดไม่ใช่เนาะห้ามบริโภคอาหารไม่ใช่
ครับ ไม่ ไม่ใช่
เคร่งครัดตอบข้อ5ถูกต้องโอเค ต่อไป ข้อ4อริยสัจ4เป็นยังไง
ทุกข์สมุทัยนิโรธ มรรค
มาแต่ว่ามันเป็นยังไง มันมี
รู้ทุกข์
รู้ทุกข์
ละสมุทัย
ละสมุทัย
ทำนิโรธให้แจ้ง เอ่อทำมรรคให้เกิดมี
แล้วก็ ถูกต้องเป๊ะมากนะรู้ทุกข์ ละสมุทัยก็คือ เรารู้ว่าเรามีความทุกข์ละใช่ไหมแล้วก็
ครับ
สมุทัยมันเป็นสิ่งที่เป็นเหตุแห่งการทำให้เกิดทุกข์อ่ะ เราก็จะเลิกทำให้มันเกิดทุกข์อ่ะ นะมันจะหายไปนะต่อมาเสร็จแล้วนิโรธก็คือการดับทุกข์
ครับ
นะนิโรธคือการดับทุกข์ทำยังไงอ่ะทำให้มันสว่างขึ้นว่าวิธีการดับทุกข์มันเป็นไง สุดท้ายก็ ไอ้มรรคก็คือวิธีนั่นแหละ ทำมรรคให้เกิดมีเราต้องทำวิธีที่มันจะทำให้ดับทุกข์ได้ โอเค ดีมาก
ครับ
นี่แหละอาจจะจำแบบนี้รู้ทุกข์ละสมุทัยนะทำนิโรธให้แจ้งทำมรรคให้เกิดมีโอเค นะต่อไป ข้อ5เรื่องใดเป็นศาสนาพุทธและพราหมณ์ที่มีความเชื่อร่วมกัน
อันนี้ผมเดาเอา
อือฮึ อ่ะ
เดาว่าพรหมลิขิต ผมนึกว่าพรหมลิขิต
จริงๆแล้วว่าพระพุทธเจ้าเชื่อว่า มนุษย์ลิขิตตัวเองถูกไหมเป็นกรรมลิขิต
ครับ
พระพุทธเจ้าเนาะ
ครับ
จะเป็นกรรมลิขิตนะ พรหมลิขิตนี่ชัดเจนเลยว่าเป็นพราหมณ์ นะพระพรหมเป็นผู้กำหนดนะลิขิตก็คือเขียนนะ ที่ใช่คือสังสารวัฏ สังสารวัฏเพราะว่าเชื่อว่าคนน่ะ เวียนว่ายตายเกิด เหมือนกัน โอเคไหมนี่เป็นความรู้
ครับ
พื้นฐานที่พระพุทธเจ้ามีและทำให้รู้ว่า แต่ก่อนเราเคยเป็นอันโน้นอันนี้อย่างเงี้ยนะแต่นับถือพระเทพเจ้าไม่ใช่คือถ้าตอบอาตมัน อนัตตาก็ต้องไม่ใช่โอเคไหมเพราะมันคือ อาตมันคือศาสนาพราหมณ์เชื่อแต่พุทธไม่เชื่อถูกไหม
ครับ
เช่นกันอนัตตาก็คือพุทธเชื่อแต่พราหมณ์ไม่เชื่ออันเนี้ยมันไม่ได้มีร่วมกันโอเค นะไหนๆก็อันนี้ละตอบข้อ6ไปเลย
ครับ เหตุการณ์ใดไม่ได้เกิดขึ้นในวันอาสาฬหบูชา โอ้
เพิ่งผ่านมาเลย เอวัมเม
เรื่องพวกนี้นี่ผม
ตัง เอกังสมยัง ภารณสียังวหารติ สัมมาทิฏฐิ อ่ะไม่ได้เกิดอะไรเกิดบ้างรู้อะไรบ้างที่เป็นอาสาฬหบูชา
โอ้ อันนี้ก็ถามยากไปหน่อย
<laughs> อะไรบ้างที่เกิดในวันอาสาฬหบูชาเดี๋ยวก่อน เวลาเขาจำเนี่ยจะจำแบบนี้ วันพระพุทธวันพระธรรมวันพระธรรมวันพระสงฆ์เนาะ วันที่มี เดี๋ยว วันของพระพุทธเจ้าวันเกิดวันตรัสรู้และปรินิพพานคือวันวิสาขบูชาถูกไหม
ครับ
เกิดเรียนจบ <laughs> เกิดเรียนจบแล้วตายโอเค นะเกิดเรียนจบแล้วตายแล้วก็ส่วนมาฆบูชาเนี่ย ก็เป็นมาค่ะวันนี้เรามาค่ะมาทำอะไรกันคะมาฟังวินัย
มาประชุม
มาประชุมกันมาค่ะโอเค ทีนี้ ก็จะเป็นโอสิ่งที่ฟังอ่ะก็คือโอวาทปาติโมกข์ ตอบได้ยัง
ครับ
<laughs> มาค่ะ
<laughs>
ต่อมา
ท่านก็โอวาทปาฏิโมกข์
ก็นั่นแหละ นอกนั้นใช่หมดเลยนะเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบก็คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถูกไหมพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วแล้วก็ เป็นพระพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์ด้วยการที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นเนาะ
ครับ
ก็คือทรงตรัสว่า เนี่ยมันมนุษย์มีหลายจำพวกเนาะมีพวกที่รู้ได้ดังนั้นพอ มีพราหมณ์มีพระพรหมเนี่ยมาขอนะสหัมบดีพรหมนะมาขอว่า โปรดแสดงธรรมเถิดนะ ก็เลยไปแสดงธรรมให้กับเหล่าปัญจวัคคีย์ทีนี้พอปัญจวัคคีย์ ฟังก็มี พระโกณฑัญญะเนี่ยโอ้โหอัญญสิวัตโพโกณฑัญญูวัตะวัตะก็คือคำว่าอุตะนี่แหละที่แบบโอ้โกณฑัญญะรู้